เพราะว่าสำหรับการอ่านหนังสือเนี่ยนะคะก็ต้องการผู้ที่มีความตั้งใจจริง มีความอุตสาหะภาคเพียรอย่างยิ่ง เพราะว่าต้องอ่านคนเดียวต้องศึกษาคนเดียวต้องทำความเข้าใจด้วยตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าผู้ที่ไม่มีพื้นมาเลยก็อาจจะค่อนข้างยาก จึงต้องอาศัยกำลังใจที่จะตั้งใจจริงๆ จึงจะสำเร็จนะฮะจึงจะสามารถทำได้ ทีนี้ไอ้การที่บางคนก็ไม่สามารถที่จะบังคับตัวเอง ให้ตั้งหน้าตั้งตาอ่านแล้วก็สนใจอ่านจนทำความเข้าใจชัดเจนเองได้ ก็อาจจะอาศัยการฟังผู้อื่น
ครับ
การฟังผู้อื่นก็อย่างเช่น การเข้าวัดฟังธรรม นี่ก็เป็นวิธีการฟังเพื่อหาความรู้คือหาปริยัติอีกวิธีหนึ่ง แต่ก็ต้องใช้หลักเกณฑ์อันเดิม หรือหลักการอันเดิมนั่นแหละ จะต้องมีจุดมุ่งหมายของการฟังมาเพื่อมาศึกษาว่าไอ้ความทุกข์มันคืออะไร ก็เพราะเราเข้ามาหาธรรมะเพราะใจมันเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
ครับ
เราไม่อยากเป็นทุกข์ไม่อยากหม่นหมองไม่อยากอึดอัดไม่อยากเครียด เพราะฉะนั้นเราต้องมีอันนี้เป็นหลักเอาไว้ในใจ ถ้าหากว่าคำสอนใดที่ท่านพูดท่านบรรยายให้ฟัง แล้วมันชวนให้เราเพ้อเจ้อยิ่งเพ้อเจ้อยิ่งฟุ้งซ่านก็ออกจากวัดนั้นได้
ครับ
ไม่ต้องฟังต่อไป แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่านี่ยิ่งฟังยิ่งเย็น เพราะมันรู้หนทาง ว่าอ๋อความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำให้เกิดสติรู้ตัวทันที่ความทุกข์มาถึง เราก็จดจำเอาไว้ แล้วก็ฟังแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาไป แล้วก็ยังรู้อีกว่าวิธีดับทุกข์คือต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นการสอนหรือการบรรยายที่ถูกต้องในทางธรรม ก็น่าจะสนใจติดตามต่อไป แต่ถ้าจะถามว่าแล้วต้องมาบวชไหม
ครับ <chuckles>
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลย ก็ศึกษาฝึกฝนอบรมปฏิบัติอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เพราะว่าที่บ้านก็ดีที่ทำงานก็ดีผัสสะมันเยอะ ผัสสะที่จะทำให้เกิดนรกนี่มันมากมายก่ายกองใช่ไหมไปเดี๋ยวก็มีรูปผ่านตาไปเดี๋ยวก็มีเสียงผ่านหูไปเดี๋ยวก็กลิ่นผ่านจมูกรสผ่านลิ้น สัมผัสผ่านกาย แล้วก็เกิดความรู้สึกความนึกคิดต่างๆผ่านใจสารพัดเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสามารถใช้แบบฝึกหัดในชีวิตประจำวันที่บ้านและที่ทำงาน มาฝึกฝนอบรมธรรม คือธรรมะความรู้ในทางธรรมะให้เกิดขึ้นในใจของตน จะเป็นการปฏิบัติที่วิเศษมาก และคนนั้นก็เป็นคนพิเศษด้วยนะ ถ้าใครอยากเป็นคนพิเศษก็น่าจะลองดูไม่ต้องมาวัด
ครับ
คนมาวัดนี่ถ้าจะว่าไปบางทีอาจจะเรียกว่าเป็นคนกล้าน้อย มีความกล้าหาญน้อยกว่าคนที่ปฏิบัติธรรมที่บ้านด้วยซ้ำไป
ครับ
คนที่สามารถปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านที่ทำงานนี่เป็นคนกล้าหาญมาก
ครับ
เพราะกล้าสู้กับผัสสะ คือมาอยู่ที่วัดนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีผัสสะซะเลย ผัสสะก็มี แต่ว่ามันก็ยังน้อย คือยังน้อยกว่าที่บ้านที่ทำงาน
เนี่ย
เพราะคนมาที่นี่รู้ตัวว่าจะต้องมาฝึกฝนอบรมเพื่อขัดเกลา ไม่ใช่มาเพิ่มพูน ก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้น
ครับ ก็แสดงว่านอกจากปริยัติต้องมีปฏิบัติ
ต้องปริยัติอันแรกต้องเริ่มได้ปริยัติ
คู่กัน ครับ
เพราะว่านี่เป็นสามส่วนของธรรมะหรือของในพระพุทธศาสนาท่านจะแบ่งออกเป็นสามส่วนขอได้จำว่าเราต้องเริ่มด้วยปริยัติที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าเราเริ่มด้วยปริยัติที่ถูกต้องโดยการฟังก็ดีด้วยการอ่านก็ดีด้วยการลองทดลองฝึกฝนอบรมอย่างถูกต้องก็ดีมันจะเป็นต้นทุนที่ทำให้เราสามารถเดินทางตรงทางลัดแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าเพียงแค่นั้นแล้วไม่นำมาปฏิบัติจะไม่เกิดผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นปฏิบัติจึงสำคัญสำคัญเท่าๆกันพอๆกันกับปริยัติเรียกว่าปริยัติกับปฏิบัตินี่มันเป็นเหตุเป็นผลกันถ้าหากว่าเหตุปริยัติถูกการปฏิบัติก็เต็มที่มันก็จะเกิดผลแล้วก็จะถึงปฏิเวธคือมองเห็นผลของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นในสามส่วนนี้นะคะถ้าเราจะใคร่ครวญก็จะมองเห็นว่ามันมีเรื่องของกฎธรรมชาติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อยู่ในส่วนนี้ ปริยัติเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการปฏิบัติ ปฏิบัติก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปฏิเวธคือผลของการปฏิบัติ ที่ผู้ปฏิบัติจะประจักษ์ด้วยใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นนี่คือกฎอิทัปปัจจยตาจำได้ไหมกฎแห่งเหตุและผลซึ่งเป็นกฎที่เป็นหลักใหญ่ในพระพุทธศาสนา
ครับ
เพราะพระพุทธศาสนาหรือธรรมะนั้นไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆจะต้องมีเหตุเสมอผลอย่างใดต้องมีเหตุมาจากนั้นมาจากเหตุนั้นประกอบเหตุอย่างใดผลจะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรจะต้องรู้จักแล้วก็จะทำให้มีชีวิตที่สมบูรณ์ถ้าหากว่าฝึกฝนอบรมปฏิบัติจนเต็มที่ อย่างต่อเนื่องทุกขณะ การปฏิบัติในทางธรรมนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เป็นคนร่ำรวยที่แท้จริงเนี่ยนะ
ครับ
ต้องปฏิบัติที่ใจ ทีนี้ก็ ใจก็คือสิ่งที่มันเป็นนามธรรม ที่เราไม่สามารถจะมองเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่เราก็บอกได้ว่าใจนี่คือสิ่งที่รู้สึกได้ ใช่ไหมฮะ เรารู้สึกสุขหรือรู้สึกทุกข์รู้สึกชอบใจไม่พอใจรู้สึกได้รู้สึกเสียนี่แหละคืออาการของใจ ที่มันรู้สึกได้แล้วบางทีมันก็นึกคิดเตลิดเปิดเปิงเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านหยุดไม่ได้นี่คืออาการของใจหรือบางทีมันก็รู้จักนึกคิดอะไรอยู่ในเหตุในผลก็มีนั่นคือใจที่ได้ฝึกฝนอบรมแล้ว แต่ถ้ายังไม่ฝึกฝนอบรมมันมักจะคิดนึกเตลิดเปิดเปิงไม่ค่อยอยู่ที่แล้วก็ไปมุ่งมั่นจดจำไอ้อะไรที่ผ่านมาแล้วที่ท่านเรียกว่าสัญญาน่ะ ไอ้อย่างชนิดที่แล้วไม่รู้แล้ว เอามาคร่ำครวญหวนให้เดี๋ยวก็มาเสียใจเดี๋ยวก็มาถอนใจหายใจยาวสะอึกสะอื้นนี่แหละมันเป็นเรื่องอาการของใจทั้งนั้น
โอ้ยประเภทอกหักไม่หายนี่ก็จะเข้าสัญญาอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ก็เรื่องของใจสิฮะเรื่องของใจแหละ
<chuckles> โอ้มีหน้าบางคนเห็นอกหักไม่หายเลยฮะ
ใช่ทั้งที่จริงๆแล้วมองดูสิไอ้อกนี่มันก็ยังดีอยู่ใช่ไหมไอ้อกไอ้ร่างกายไอ้ตัวตนนี่มันก็ยังดีมันก็ยังแข็งแรงแล้วเรียกว่าอกหักนี่แหละที่เจริญยกมาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเลยว่าเรื่องของกายก็คือกาย
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
แต่ไอ้ที่มันรู้สึกว่าจะอกหักอกเต็มอกสดชื่นเนี่ยมันอยู่ที่ใจใช่ไหมคะไอ้ร่างกายมันก็ไม่เป็นอะไรเหมือนอย่างคนที่เป็นโรคประสาทหรือวิกลจริตร่างกายเขาแข็งแรงทั้งนั้นเลยสมบูรณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันจึงว่าถ้าจะปฏิบัติคือปฏิบัติที่ใจ ทีนี้ถ้าถามว่าใจมันไม่มีรูปอย่างที่ว่าแล้วปฏิบัติที่ไหน ก็ปฏิบัติที่ตรงความรู้สึกเนี่ยคือควบคุมความรู้สึก ความรู้สึกอะไรที่มันจะพาเราไป สู่สิ่งที่เป็นความทุกข์ คือความเศร้าหมองความระทมความหมองหม่นความขมขื่นเจ็บปวดความชอบใจไม่ชอบใจความอึดอัดรำคาญจนความหมั่นไส้หงุดหงิดอะไรเหล่านี้ ซึ่งไอ้ความรู้สึกเหล่านี้พอมันเกิดขึ้นใจมันไม่สบายแล้วมันกระเพื่อมมันหมุนมันซัดส่ายเรารู้อาการเราก็ห้าม เราก็ฝึกฝนอบรมไม่ให้มันไปศึกษาอันนั้นไม่ให้มันไปรู้สึกอย่างนั้นนี่คือการฝึกฝนที่ใจคือควบคุมความรู้สึก ทีนี้จะควบคุมความรู้สึกเมื่อไหร่ก็เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายได้สัมผัสแล้วใจมันก็รับธรรมารมณ์ต่างๆเข้ามาเนี่ยเมื่อผัสสะเกิดขึ้นระมัดระวังความรู้สึกให้ทัน อันนี้ที่เราพูดถึงเรื่องของว่า เรื่องของชีวิตเป็นรากเหง้าของมนุษย์นั่นก็คือต้องรู้ว่าชีวิตคือความที่ยังไม่ตายชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาแล้วก็พัฒนาได้และชีวิตนี้เป็นตัวธรรมชาติ นี่คือหลักสำคัญมากชีวิตนี้เป็นตัวธรรมชาติที่เรากำลังพูดกันถึงเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยก็คือให้รู้ได้ว่าชีวิตนี้เป็นตัวธรรมชาติ คือมันเป็นตัวธรรมชาติพูดอย่างสั้นๆก็คือมันมีทั้งกายมีทั้งใจ และกายใจรวมกันเป็นหนึ่งเป็นชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตที่สมบูรณ์จึงต้องสมบูรณ์พร้อมทีนี้การที่จะสมบูรณ์พร้อมทั้งกายทั้งใจคือทั้งข้างนอกข้างในก็ต้องรู้ด้วยว่าชีวิตนี้มีกฎธรรมชาติควบคุมอยู่ เราไม่ใช่เป็นผู้บงการ ชีวิตของเราตามใจกิเลส คือตามความโลภโกรธหลงหรือว่าตามตัณหาความอยากหรือว่าตามอุปาทานความยึดมั่น ไม่ใช่ ทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้ามนุษย์คนไหนทำอย่างนั้นได้จะจนจนจนต่อให้เป็นมหาเศรษฐีมีวัตถุเงินล้านล้านหมื่นล้านก็ตามแต่จะเป็นคนจนที่น่าสมเพชที่สุดเพราะในใจนั้นมันมีแต่ความแห้งแล้ง หาความอบอุ่นเยือกเย็นไม่มีเลยเพราะจะเอาให้ได้ตามใจของกิเลสคิดว่าตัวเองควบคุมความรู้สึกหรือชีวิตของตัวได้แต่แท้ที่จริงตัวชีวิตเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยกฎธรรมชาติ
กฎข้อไหนของธรรมชาติ
คือกฎธรรมชาติเนี่ยนะคะถ้าจะว่าไปแล้วกฎธรรมชาติมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาควบคุม
ครับ
แต่มันมีมันเป็นของมันเองอย่างนั้น
โดยสภาวะ
โดยสภาวะมันเป็นมันมีมันเป็นของมันเองอย่างนั้น กฎธรรมชาตินั้นคืออะไรกฎธรรมชาติก็คือกฎไตรลักษณ์ ลักษณะเป็นธรรมดา3ประการนี่แหละศึกษาไปเถิดเจนจบประจักษ์แจ้งในกฎไตรลักษณ์เมื่อไหร่ อยู่บนยอดเขา ร่ำรวยเป็นอิสระที่สุด เมื่อนั้น กฎอิทัปปัจจยตาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันเกิดจากเหตุและผล มันมีเหตุปัจจัยประกอบเหตุปัจจัยอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้ก็เพราะประกอบเหตุปัจจัยอย่างนี้ถ้าผลไม่มีทุกข์คือไม่มีปัญหาก็เพราะประกอบเหตุปัจจัยถูกต้อง ถูกต้องก็คือไม่เอาใจตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่เห็นแก่ตัวไม่ยึดมั่นในตัวเองถ้าหากว่าผลไม่ถูกต้องคือเป็นทุกข์ก็เพราะเหตุปัจจัยนั้นมันจะเอาให้ได้อย่างใจตัวคิดว่าตัวเองนี่เป็นผู้ที่บงการชีวิตแต่ความจริงมันมีกฎธรรมชาติควบคุมอยู่ ฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เป็นหลักทีเดียวเป็นชีวิตที่เป็นหลักที่เราควรจะต้องรู้
ครับ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องปองพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องปองพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี